สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินชาชักจากปักใต้ของแท้นะคะ
มาดู ชาชักจากสตูล
นี่นะคะ โรตีชาชักสตูลค่ะ เดี๋ยวเรามาชมลีลาแม่ค้านะคะ
ชาเขียวหอมมาก
แล้วอันนั้นล่ะแก้วน้ำมันนั้นอ่ะ
ทิ้งแล้ว
พี่น้องไทยทำไมทำอย่าง
ที่ไม่ได้คอนเทนต์
นี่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 
บรรยากาศรอบๆนะคะ
ค่ะ เป็นบรรยากาศภายในโดมแอร์ของงานสินค้า OTOP ของดีจากปากใต้นะคะ
กลับมาที่แม่ค้าเหมือนเดิม หลงเสน่ห์แม่ค้าชาชัก
เป็นยังไงเฮ็ดหลอดงอให้หยังมันหักไหมเอามึงดูดบ่ดูดบ่วางก็ได้มันเป็นยังไงที่ผมวาง
ชิมหน่อยโมชิมหน่อย
เข้มเข้มจริง
ดูดเมื่อคืนเลย
ทั้งอร่อยทั้งเข้ม
เป็นยังไง
ผมเข้มข้น
ตรงไหนอันนี้จะชอบวะ
มัน มันเข้มมาก
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการชงชาแบบเวอร์ชันผู้ชายบ้างนะคะ ลีลาผิวสวยไม่แพ้กันเลยค่ะ ชาทางใต้นี่มีความเข้มข้นแล้วก็หอมมากจริงๆนะคะทุกคน ค่ะ หลายๆคนหลายๆบ้านอาจเคยทานมาแล้วและทานบ่อยนะคะ แต่สำหรับบ้านเรานี่เป็นครั้งแรกเลยจ้า ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปจากช่องของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ